หากที่ใดมีพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติในพระธรรมวินัยหรือสถานที่ใดที่มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ ย่อมมีพญานาคมาคอยดูแลเสมอ ถ้ามีธรรมะ มีศรัทธา ปาฏิหาริย์จึงเกิด ความสำเร็จและสมปรารถนา จะตามมาเป็นลำดับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพญานาคทีวี เรายังอยู่ที่วัดป่าคลอง 11 จังหวัดปทุมธานีครับ หรือที่หลายคนเรียกกันจนติดปากว่าคำชะโนด2ได้สร้างมายาวนานแล้วนะครับ และเป็นป่าที่ปลีกวิเวกจากสังคมเมือง ซึ่งจะเห็นได้ว่าจากทางเข้าวัดเนี่ยนะครับ อยู่ห่างจากชุมชนมาก และอยู่ท่ามกลางทุ่งนา มีลักษณะคล้ายกับวัดป่าคำชะโนดที่จังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าวัดป่าคลอง 11 แห่งนี้มีพญานาคทำหน้าที่ปกปักรักษาอยู่ เช่นเดียวกับที่วัดป่าคำชะโนด ทำให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวแวะเวียนกันมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่อู๊ดนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่จำหน่ายบายสีครับ พี่อู๊ดครับ บายสีที่ร้านพี่อู๊ดเนี่ยมีกี่แบบ
มีเยอะมากครับ ถ้าเป็นด้านนี้เขาเรียกจะเป็นมหาโชคมหาลาภนะครับ
ครับ
จะเต็มองค์ อันนี้สำหรับคนที่ว่าชอบเสี่ยงดวง แต่ละสีจะบ่งบอกถึงองค์ปู่
แล้วถ้าเป็นคู่ๆอย่างนี้ล่ะครับ
จะเป็นปู่ย่า อันนี้สำหรับหน้าที่การงานการค้าขายการลงทุน แต่ถ้าอย่างนี้จะเป็นสามเสียนก็คือบารมีปู่มีกินมีใช้ไม่หมด
โอ้โห
นั่งบัลลังก์เก้าเปิดทรัพย์สี่ทิศ แต่ถ้าอย่างคู่นี้คือเป็นงานใบตองล้วน ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าบางกลุ่มนะครับ นับถือองค์พ่อปู่อนันตนาคราชเขาก็ใช้งานสีใบตอง
อ๋อไม่เอาสีอื่นเลย อันนี้เป็นยังไง
อันนี้เขาเรียกว่าบารมีปู่อนันตนาคราชคือของที่วัดป่าแห่งนี้
อนันตนาคราช
แต่ถ้าสำหรับคนที่ว่าไม่เคยมาครั้งแรก
ครับ
ก็จะแนะนำเป็นด้านนี้เรียกว่านาคน้อยขอพรเปิดทรัพย์รับโชค
อ๋อ
เป็นตามกำลังวันเกิด
พี่แล้วเวลาเราเอาเข้าไปกราบไหว้บูชาเนี่ยเอาวางไว้ที่นั่นเลยหรือเอากลับบ้านได้หรือว่ายังไง
ก็มี2กรณีคือ1 ถ้าอยากถวายไว้ที่นี่ก็ถวายไว้ได้
ครับ
แต่เน้นว่าที่นี่ไม่มีของเวียนเด็ดขาด
ตั้งขายใหม่ไม่มี
ไม่มีครับ
บายสีเนี่ยเวลาเราเอาไปบูชาแล้วเนี่ยเราจะเอากลับบ้านได้ไหมครับ
ได้ครับ เพราะอันนี้เป็นการเสริมพลังให้กับครอบครัวเราและองค์ปู่นาคราชเหมือนกับการบูชาท่าน
อ๋อ ครับ อ๋อได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเอาไปฝากผู้ใหญ่นะครับครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับ
สาธุครับสาธุครับ
อันนี้ขอฝากนิดนึงในการที่จะมาวัดป่าแห่งนี้
ครับ
ที่สำคัญเลยผมเน้นย้ำกับทุกคน ขอให้แต่งกายมาแค่แบบสุภาพ
อืม
จะซื้อของสักการะหรือไม่ซื้อเครื่องสักการะก็ตามแต่ เพราะที่นี่เป็นสายวัดปฏิบัติธรรม
อืม
นะครับ
ครับอ๋อสาธุครับสาธุครับ
แค่นั้นเองครับ
หากที่ใดมีพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติในพระธรรมวินัยหรือสถานที่ใดที่มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ ย่อมมีพญานาคมาคอยดูแลเสมอ ตามความเชื่อนี้เป็นเหตุให้องค์นาคาธิบดีทั้งสี่ผลัดกันมาดูแลพระสงฆ์และพระบรมสารีริกธาตุซึ่งได้ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์ไม้กลางน้ำซึ่งเป็นสถานที่ที่โดดเด่นที่สุดของวัด หากมองแบบจิตวิทยากระแสพญานาคที่โด่งดังช่วงหลายปีมานี้ หากวัดใดมีเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค มักจะได้รับความสนใจจากผู้คนมากเป็นพิเศษ อีกทั้งกระแสข่าวคนไปกราบไหว้พญานาคที่วัดป่าคลอง11แล้วได้โชคลาภ เช่น ถูกหวยกลับมาโพสต์ในโลกโซเชียลจึงพลิกโฉมวัดป่าอันสงบวิเวกแห่งนี้ ที่แต่เดิมมีคนมาปฏิบัติธรรมไหว้พระทำบุญเพียงแค่วันละ10กว่าคน แต่กลับกลายเป็นสาธารณสถานที่มีคลื่นมหาชนเดินหลั่งไหลเข้ามาทั่วทุกสารทิศเพื่อจาริกแสวงบุญหรือแสวงโชคครับ
ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชมเพชรพญานาคครับซึ่งอยู่ในหินศิลาคอนนะครับ หินศิลาคอนเนี่ยนะฮะมีเขียนไว้ในหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในมือผมนี่เองนะฮะก้อนนี้ก็หนักประมาณสักครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามกันว่าหินศิลาคอนเนี่ยนะครับมายังไงแล้วข้างในมีอะไรอ่ะ
ก็เขาเรียกว่าเป็นเพชรพญานาคครับผมก็หรือว่าสิ่งมหัศจรรย์ดินแดนคำชะโนด
ครับแล้วหินพวกนี้เขาไปเอามาจากไหนๆฮะ
ก็ตาม น่าจะเป็นหินแม่น้ำโขงแล้วก็มาเปิดเนตรอยู่ที่คำชะโนด
เจอหมดทุกก้อนไหม
บางคนทุบไป4-5 ลูกไม่เจอก็มี
แล้วแต่บุญวาสนานะ
ครับผม
พิสูจน์ครับว่าในก้อนที่ผมถืออยู่เนี่ยจะมีอยู่จริงหรือไม่ อ่ะ
เกี่ยวกับ
สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมีการเจาะเข้าไปไหมอะไรไหมนะฮะ ถ้าเกิดมันมีอะไรที่เจาะเข้าไปมันไม่น่าจะแบบ ขรุขระแบบนี้นะครับแปลกดีครับ <laughs> สรุปว่ามีนะครับแต่ผมได้แค่1เม็ด อันนี้ผมลองเสี่ยงดวงนะครับทุบก้อนใหญ่เลยนะฮะน้องครับพี่ทุบมาทั้งหมดเนี่ยได้9เม็ด
ครับผม ครับผม
เม็ดไหนสีไหนหายากที่สุด
ถ้าจะเป็นผมเรียกนะครับผมจะเรียกเป็นสีฟ้าเพราะว่าสีฟ้านะครับผมจะเป็นสีที่หายากสุดตั้งแต่ผมทุบมานะครับประมาณ300กว่าคนก็เพิ่งมีพี่เพิ่งทุบได้แค่คนเดียวนะครับ
แรงศรัทธาของผู้ที่มาขอพรขอโชคขอลาภ นอกจากสามารถช่วยเหลือผู้คนเหล่านั้นในสิ่งที่ปรารถนาได้แล้ว ยังเป็นการช่วยเหลือผู้คนในพื้นที่ให้มีรายได้จุนเจือครอบครัวด้วย แม้ว่าท่านจะไม่ได้โชคลาภเป็นรางวัลใหญ่ตามที่หวัง แต่ท่านก็ได้ทำบุญจากการทำทาน และการช่วยเหลือผู้คนที่อยู่ในพื้นที่ให้มีรายได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าท่านได้โชคลาภจากการทำบุญแล้วครับ ทำความดีอย่าไปท้อ คนไม่เห็นความดีของเรา ก็ขอให้เราเห็นความดีของเราก็แล้วกัน เราทำความดีเพื่อเรา ไม่ได้ทำความดีเพื่อผู้อื่น
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะมาสัมผัสความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญานาคที่วัดป่าคลอง11แห่งนี้สามารถมาได้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมทนายเจมส์สวัสดีครับ